โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต
การโรงเรียนสุจริต ทางโรงเรียนบ้านนาสีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ ห้าสิบเก้า ได้เข้าร่วมโรงเรียนสุจริตในรุ่นที่ สอง ลำดับที่ สิบ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการคือ หนึ่ง จัดทำคำสั่งผู้รับผิดชอบในโรงเรียน สอง จัดทำคำสั่งปปชสพทน้อย สาม จัดทำคำสั่งปปชสพทชุมชน มีการจัดกิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม จัดกิจกรรมเพื่อให้เกิดคุณลักษณะสุจริต โดยการนำเอาหลักสูตรต้านทุจริตมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหาร ครู มีการจัดทำ Best Practice ที่เกิดจากการบริหารจัดการโรงเรียนสุจริต แล้วนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ซึ่งในแต่ละปี โรงเรียนได้เข้าร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงการโรงเรียนสุจริต ในกิจกรรม Best Practice ของผู้บริหาร ครู และกิจกรรมบริษัทสร้างการดี เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริตนั่นเองค่ะ